First Touch กดยังไง First Touch ต้องใช้ยังไงต้องเปิดอะไรบ้างครับพี่ปิงคลิปนี้มีคำตอบครับ ID FIFA 4 Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4 ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ID ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้กันด้วยละกันนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าสาระน่ารู้มีอะไรก็คือนี่เลยฮะนี่ทุกอย่างที่เกี่ยวกับมือใหม่หรือการเล่นฟีฟ่าออนไลน์4อยู่ในนั้นจะมีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการปรับแทคติกการเลือกตัวนักเตะต่างๆนานานั่นเองนะครับก็ถือว่าใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยเราไม่รู้ว่าจะควรทำอะไรเนี่ยก็ถือว่าลองไปดูแล้วกันมันจะเป็นคลิปที่ตอบโจทย์มากๆนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเราก็มีหลายๆคนขอมาว่าการทำ first touch เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแต่คือเอาจริงเนี่ย first touch มันมีระยะหนึ่งแล้วนั่นเองน่าจะประมาณหลายเดือนไปแล้ว first touch เอาง่ายๆคือคำว่า first ก็คือจังหวะแรกคำว่า touch ก็คือการสัมผัสก็คือเอาง่ายๆคือการสัมผัสบอลแรกนั่นเองนะครับก็คือหลายๆคนอย่างที่เล่น rank อาจจะเป็นแบบมานี้งะเนี่ย นี่เลยคือเลี้ยงไว้ปุ๊บ ปึ๊บพอสมมติเราส่งบอลไปอย่างนี้ใช่ไหมปั๊บนี่แหละตอนเราวิ่งปุ๊บเนี่ยมันจะมีวิธีกดอยู่ปุ่มหนึ่งนั่นเองที่จะทำให้เราสามารถกด first touch ได้เองซึ่งในจอยเนี่ยมันคือปุ่มนี้ฮะมันก็คือปุ่ม R3 นั่นเองนะครับหรือปุ่มข้างๆปุ่มที่เราบังคับนั่นเองนะครับคือก่อนจะถึงบอลเนี่ยสมมติเราจะวิ่งไปเนี่ยสมมติเราจะวิ่งไปใช่ไหมเนี่ยวิ่งไปฝั่งนี้ไหมปุ๊บพอจะถึงบอลเนี่ยเรากดวิ่งปุ๊บแล้วเราก็กดแตะอนาล็อกแบบนี้เลยเดี๋ยวจะขึ้นจอยให้ดูแล้วกันนะครับเนี่ยมันจะวิ่งแบบนี้ปุ๊บ พอเราจะถึงบอลปุ๊บเนี่ยเรากดอนาล็อกนี้เลยครับ โป๊ะจังหวะนึงปุ๊บมันจะเป็นการกระชากบอลนั่นเองซึ่งในคีย์บอร์ดเอาง่ายๆทำเหมือนกันครับสมมติในคีย์บอร์ดใช่ไหมเราก็เดินเหมือนกันเนาะพอแบบว่าจะถึงบอลเนี่ยเรากดวิ่งไปด้วยนะตัว E ปุ๊บกด E แช่ไว้พอใกล้ถึงบอลกดตัว shift อีกหนึ่งครั้งนั่นเองอะสมมติพี่เอาให้ดูแล้วกันครับสมมติเรากดตัว E อย่างงี้เนาะพอจะถึงบอลเนี่ยนิ้วก้อยเรากดที่ shift ลงไปเลยแต่ E ยังอยู่เหมือนเดิมกับวิ่งอยู่เหมือนเดิมกดแค่ shift ครั้งเดียวอย่างเงี้ยตอนก่อนจะถึงบอลนิดนึงนั่นเองนะครับเนี่ยสมมติเป็นจังหวะนี้เราลองสังเกตนะเนี่ยลองสังเกตนะพอก่อนถึงบอลปุ๊บนี่ ปุ๊บ ปุ๊บไปเลยมันจะเป็นการแตะ first touch ไปเลยมันไม่มีวิธีการเปิดหรือวิธีการแบบใช้นั่นเองแค่กดให้มันตรงจังหวะนั่นเองนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวใครที่แบบว่าซ้อมเป็นแล้วเนี่ยคล่องๆแล้วเนี่ยลองไปทำตามดูว่าทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปตามดูเลยว่าข้างในเนี่ย first touch มันมีประโยชน์แค่ไหนนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธี First Touch นี่ได้ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่มันต้องเปิดหาด้วยแบบว่าตัวเองด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีแจกให้ด้วยนะฮะหน้าตา First Touch ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ก็คือเป็นการพัฒนา First Touch หรือการเพิ่มประสิทธิภาพในการอ่านเกมจากการสัมผัสบอลแรกนั่นเองนะครับ แนะนำว่าถ้าใครมีเนี่ยก็ไปอัพให้เป็นเวล5เวล6เวล7ได้เลยนะครับรับรองว่าจะเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ทุกคนทำให้ทุกคนได้เปรียบเวลาเล่นเกมรุกอย่างแน่นอนครับถ้าใครชื่นชอบหรืออยากให้ทำสอนคลิปแบบไหนหรืออยากให้รีวิวนักเตะอะไรเนี่ยลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ดูได้เลยละกันครับก็เดี๋ยวจะมาสอนให้มันได้ทุกอย่างละกันหลายๆคนเนี่ยเพิ่งเป็นมือใหม่เนี่ยก็แนะนำว่าลองไปดูใน playlist สาระน่ารู้ที่พี่มีไว้ให้ดูเลยละกันนะครับตอนวันนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยละกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ